ในขณะโลกกำลังผวาทั้งผลกระทบจากสถานการณ์สุ่มเสี่ยงสู่สงครามโลกครั้งที่ 3 กรณีรัสเซียถล่ม “ยูเครน” และพร้อมจะกดปุ่มระเบิดนิวเคลียร์หากใครจุ้นที่โลกทั้งใบกระทบกันถ้วนทั่วและยังต้องผวากับสงครามโรคโควิดครั้งที่ 4 ที่กำลังกลับมาระบาดหนักในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยที่ “ผู้นำ” อย่าง “นายกลุงตู่” สั่งทุกฝ่ายรับมือเต็มที่ในขณะที่อีกด้านทางการเมืองก็มีสัญญาณการเปลี่ยนแปลงกับบรรยากาศนับถอยหลังไปสู่การเลือกตั้งทั้งที่ยังไม่รู้ว่าทางออกหรือทางลงจากอำนาจของ “นายกลุงตู่” และศูนย์อำนาจ 3 ป.ที่เพิ่งแสดงความเป็นเอกภาพ 3 พี่น้องยังรักและจะไม่แยกจากกันกับเมนูกุ้งผัดกระเทียมฝีมือ “พี่ใหญ่” เมื่อสัปดาห์ก่อนในท่ามกลางการจับตาข้อสรุปลงเอยที่จะปรากฏผ่านวงประชุมครม.วันพรุ่งนี้ว่าจะมีการนำบางประเด็นที่เคยเป็นปัญหาในพรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นปัญหาท่าทีรถไฟฟ้าสายสีเขียวรวมถึงการกำหนดวันเลือกตั้งผู้ว่ากทม.ที่มักจะนำมาชิมลางก่อนการเลือกตั้งใหญ่ซึ่งถูกเลื่อนมาแล้วหลายครั้งในรัฐบาล “นายกลุงตู่” ที่ดูสัญญาณรอบนี้กับการขยับของแต่ละฝ่ายแต่ละพรรคมีการมองข้ามช็อตไปถึงการเลือกตั้งสนามใหญ่กันแล้วแต่ที่สัมพันธ์คู่ขนานกันคือกระบวนการแก้ไขกฎหมายลูกรัฐธรรมนูญ2ฉบับที่ห้วงสัปดาห์ที่แล้วเกิดภาพการชักกะเย่อสอดไส้กันในพรรคร่วมรัฐบาลกรณีหมอตีสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขจากพรรคประชาธิปัตย์พลิกโผชนะไพบูลย์นิติตะวันที่ว่ากันว่าเป็นความไม่ไว้ใจกับการเป็นเพลย์เมคเกอร์รัฐธรรมนูญภายใต้ศูนย์อำนาจ3 ป.ของไพบูลย์ที่ปฏิบัติการพลิกคว่ำขมำหงายร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาแล้วหลายยกไม่ว่าจะเป็นร่างฉบับประชาชนหรือร่างจากม็อบเด็กหรือร่างจากฝ่ายค้านก็ฝ่าด่านไม่ได้ทำให้ฝ่ายนักการเมืองพรรคร่วมรัฐบาลเองแม้ไม่พอใจแต่ทำอะไรไม่ได้มากต้องทนบทตบจูบกันต่อไปแต่มาหนนี้ช่วงขาลง7ปีนายกลุงตู่ที่จะตีความกลางเดือนสิงหาคมปีนี้ว่าครบ8ปีดำรงตำแหน่ง2สมัยตามรัฐธรรมนูญและเหลืออีก1ปีครบวาระสภาทำให้ฝ่ายนักการเมืองในรัฐบาลต้องการความชัวร์ว่าจะไม่มีอภินิหารทางกฎหมายในการอยู่ต่อของฝ่ายอำนาจดังสัญญาณการยูเทิร์นบัตรใบเดียวที่กลับมาดังอีกครั้งหลังมีแนวโน้มว่าพรรคใหญ่ฝ่ายค้านอย่างเพื่อไทยจะแลนสไลด์และสัปดาห์ที่ผ่านมาส่งสัญญาณทุ่มทุนสร้างจากเจ้าของพรรคตัวจริงที่เริ่มมีความถี่ในการออกสื่อสร้างความมั่นใจสสที่กำลังถูกดูดที่ยังไม่นับรวมถึงความพยายามเสนอเรื่องการใช้หมายเลขผู้สมัครแยกใช้คนละหมายเลขซึ่งกรรมาธิการกฎหมายลูกจะมีการคุยประเด็นนี้ในวันที่ 9-10 มีนาคมนี้ด้วยรวมถึงก็ยังมีร่องรอยความพยายามนำเสนอสูตรที่ยังล้อกับภาพการเลือกตั้งปี 2562 เพื่อสกัดไม่ให้พรรคใหญ่ได้เปรียบพรรคเล็กโดยหลังภาพสวีท3 ป.วันศุกร์ช่วงเสาร์อาทิตย์มีการชงประเด็นสูตร MMP ในการคำนวณสสพึงมีออกมาจากคนของพรรคเล็กที่มีคนจากพรรคประชาธิปัตย์เห็นด้วยในสูตร MMP คะแนนรวมหารด้วย 500 หารจำนวนสสพึงมีโดยหัวหน้าพรรคเล็กที่เป็นกรรมาธิการมีการอ้างว่าสถานการณ์เปลี่ยนและมีการคุยกับบิ๊กป้อมและอนุทินบอกแนวโน้มดีทำให้พรรคภูมิใจไทยต้องออกมาปัดว่าอนุทินไม่เคยไปดิวกับพรรคเล็กกับสูตรนี้เช่นเดียวกับนิกรจำนงกรรมาธิการจากพรรคชาติไทยพัฒนาที่ออกมายืนยันรัฐธรรมนูญมาตรา 91 กำหนดสูตรคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์ต้องหาร 100 ไม่ใช่ 500 ที่ทั้งหมดยังไม่นับรวมร่องรอยก่อนหน้าที่พรรคเล็กโดยนายแพทย์ระวีมาชมาดลสสบัญชีรายชื่อจากพรรคพลังธรรมใหม่ไปร้องผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการแก้ไขระบบเลือกตั้งขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่รวมถึงร่องรอยสสกองหนุนนายกลุงตู่กำลังมีการจับมือกับวุฒิสมาชิกแปรยติสกัดการแลนสไลด์ของพรรคเพื่อไทยอย่างที่เริ่มมีการส่งสัญญาณมาจากพลเอกสมเจตบุญถนอมว่าปมบัตร2ใบยังมีประเด็นไม่สมบูรณ์เป็นไปได้ที่อาจกลับไปใช้วิธีคำนวณแบบปี 2562